พี่น้องลงไปหายายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้ว ไปหาแม่ยายเบา อ๋อ ใช่รถใหญ่ ลงไป หายาย ลงมาหายายค่ะ ถามหาตลาดว่าซั่น ได้ยินข่าว อืมรถซาเล้งเพิ่นคือบ่อยู่เนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีค่ะ
มาทางไป
มาวันนี้
แต่เนี่ยมาฝากแม่ไง
โอ้ยอยู่เรือนพู้นน่ะ
มากินปิ้งไก่
โอ
แม่ไงก็คิดฮอด้มึงอยู่มื้อห
ย
มาเบิ่งแลปิ้งไก่น้ำท่วม
นึงมึง เอาคือบ่กินนี่นะ
นั่นล่ะอีแม่ว่า อั่นแม่ยายเบามื้อใดลงมาถามหาตลาด
ฮะ ถามหาตัวแม่ไงคิดฮอด
โอ้
มากิน
ยเนาะ
บ่แม่นคิดเห็นหน้าว่าป่วยว่านี่แหม
ฮอดจังได ว่าไข่
หัวกะคืน เบิ่งตีนก็บวมไปใส่น้ำเกลือมา
ติ
ว่าไข่
มันบ่บวมดอกอีหลายจังน้อยมันก็ลง
ยายบ่หูสึกว่า อ๋อนี่เนาะ
ลงมาตะหึงนี่
ว่าหั้นนี่ มาฮอด
ผู้ใดไปหาแม่สุติ
แม่น มาฮอดก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง
อืม
<laughs> ลงมาหาแม่ใหญ่
โอ้
เออไปเลาะนาอยู่
ไม่ใช่คิดฮอดเนาะ
เป็นจั่งใดน้ำท่วมบ่
น้ำท่วมไก่
เว้ยท่วมหลายอยู่นะ
น้ำท่วมไก่ไก่ตายจะกินปิ้งไก่
โอ้
กินไป
จะเลือดตนก็ยัง
ว่างนึงกับไปโค่น้ำเมียมึง
ไก่อั่น อืม
มามากินพุ่นเอาไปกินไป
อืม ไปกินก๋วยเตี๋ยว
นั่นเดี๋ยวสู้เขาก็พวกมันเศร้าเลยไม่กิน
อิหยังเลี้ยงอั่น
แล้วก็แตน
ตั๊กแตน
เออเสียงเออ
อืม พี่น้อง เอ้ามันคือโตน้อยแท้ อืม พี่น้องเลี้ยงตั๊กแตนพะนะ <laughs> เบิ่งน้ำก็ท่วม น้ำท่วมคักเลยบ่
โอ้ยมันลาดรวดไปหมด
ท่วมจะมาหอดอันกงสันสอง
อืม บ้านเราคือท่วมคักแท้
ยังว่า ถ้าอยู่มันโหลดไปมันหนามพัน
มันมาสี่ทุ่มเนาะ
เออ รู้เมียบ่บัดว่าน้ำมาบัด
อืมว่าหูเมีย
อืม
ก็ยังน่าเบียทุกมาเอิญ
ไก่ตายเบิดติบัด
แม่นาแบตมาเออ
น่าเบียมาเอิญ
เออ
เมียทุไรลงมาไปแม่มันถุงของไก่อีต่อยแล้วติพะนะ
มาบ่หูเมียเองเนาะ
อืม
ลงมาแล้วแม่นอีหลี
น้ำ
ว้ายละดมลงมาพุ่น
ถ้าอย่างกับพี่น้องเขาก็ดีทุกคนอยู่
พี่น้องเขามาซอยสู่คนอยู่บันไข่อยู่เป็นประคุณบุญหล่นอยู่
อืม โอ้ย
น่ากินของแต่เคย
แต่ว่าของ
เบิ่งอั่น
ของประเดตายไหล
หมาอิหยังคือเห่าดีแท้
ไอ้กระจอก
ไม้กับปุก
เมื่อไหร่ไปอีกบัด
อีกระปุก มื้อนี้ล่ะ เอ้ย มื้อนี้มา อั่น นอนเรือน
เอามันนี่มันนั่นนั่น
เว้ยบ่แม่น มื้อนี้มาเล่นมินิ
เป็นได้ไปเบิ่งเมียกรุงเทพคือเมียบ้านเฮาบ
มันก็บ่คือหั้นล่ะ มันรถหลาย
<laughs> รถหลายกว่าบ้านเฮา
แม่น
โอ้ยอีหล่ะ
มี โอ๊ย มีแต่ตึก มีแต่อิหยัง
เอาสวรรค์สำหรับคนรวยเนาะ
เอา
สำหรับคนจนก็ยังว่า
มื้อนี้
ตะโกก
มื้อนี้มันสิได้
ไปใส่มือ
ไปใส่มื้อนี้ไปแสดงใส่
มื้อนี้ไปขอนแก่น
มามากินข้าว
บ่ บ่ได้ไปนำเพิ่นดอก เพิ่น ไอ้ เอาคนคัดคน คนไป
อืม บ่ได้ไปเหมือน
แต่ว่าได้ ได้ไปเบิ่งเพิ่นอยู่ เพราะว่าได้ติดรถบัสนำเพิ่นไง ได้
<laughs>
ได้ได้กินโรงพยาบาลน้ำเขาเลยติ
แม่น
โอ้ย
หรือว่าไปมื้ออื่นบุ บ่ทันแน่ใจคือกัน
อยู่มอขวาติ
แม่น
งานมอขวา
สิไปเบิ่งอยู่ล่ะมื้อแลงนี้
ถามเพิ่นตัวอีน่ะถามให้เข้าใจ
<laughs>
สิไปไสมาไสก็บอกเพิ่นตัวลูกเจ้าของไปอยู่นำเพิ่น
เอ้า บ่ เพิ่น เพิ่นบ่ทันได้ อั่น แบบว่าชัดเจนเรื่องการไปการมา
เพิ่นว่าได้แม่
โอ๊ยตีนบวมคัก
เป็นหยังล่ะ
มันบ่แม่นมันนั่งรถ
ฉีดน้ำเกลือ แม่นบ่
บ่แม่นเพิ่นใส่เกิบส้นย่องขึ้นเนาะใส่เกิบส้นย่องขึ้นเวทีติ
เออนั่งรถไกลซื่อๆ
จัก
มันนั่งรถไกลมันย้อนขาอันเดียว
มันได้ใส่โดน ได้ใส่โดนน่ะแหล้ว
อืม
ไอ้ปวดขาเนาะ
มันก็เลยบวม
บ่
ยังไงไปก็ปวดขาจับไฟสำนักสาม
จิกจิกไอ้จ้อยไปจั่งใดกูมาคิดเห็นหน้าอีจ้อยถึงว่าอีจ้อยมาว่าซั่นดอก
เออ
กูก็คิดฮอดลูกฮอดหลานอยู่เด้อบัดไปเห็นนี่นกเออใครแหน่
ที่แรกว่ามันสิบ่ได้มาแล้ว
ดีใจอยู่เห็นนี่นี่ว่าซั่นดอก
<laughs>
คิดนำอีมันไปไกลแม่นจักสิอยู่จั่งใดนอนจั่งใดว่าซั่นดอก
ไปน้ำรถน้ำลาง
บัดนั้นว่าเข้าโรงพยาบาลนี่แม่แว่นมันไปเข้าน้ำเกลืออ้าวลูกกูไข้สิมาหาอยู่หากินว่าซั่น
ไปผู้เดียวแหล้ว
ไปโรงพยาบาล
จั่งใด คือบ่ชวนหมู่
แม่น โอ๊ย ก็ย้านหมู่ติดไข้นำหั้นล่ะ
ใครไปบัดนี้ไปฉีดนำหมอหนูเด้อบัดนี้
ไปไคแล้วไคแล้ว <laughs>
ไปซ้ำนำหมอหนูอีกมื้อแลง
เนาะ มันสิได้ไปเข้าน้ำเกลืออีกซะบ่ สิไปขอนแก่นอยู่เดะนี่ไปหาซื้อของ
ไปยามใด
ไปจักหน่อยนี่ล่ะ
บ่แม่นน้ำท่วมติเธอ
อาบน้ำแล้ว
มันไปได้บ่
โอ๊ย บ่ท่วมดอก อือ ปานนี้แล้ว
ไผพาไป
อีแม่
อืม
มึงเบิ่งบ่จ่อยน้ำมันรวดลงมาใครแต่อั่นเสาไฟฟ้าดับปล่อยสูง
น้ำมาแต่ไสซั้นเดะ
พู้นมาแต่ทางเทิงพู้น
น้ำมาแต่พุ่นน่ะอ้อมน้ำหมด
อืม
แม่นเบิดแม่เนาะ
ลวดทางมาเลย
อืม
ขาวฟ้าเลยบ่มีหม้องเบิ่งเลย
สูงเพียงเอวพุ่นแม่เอ็ม
หมู่แม่ใหญ่ออกไปเบิ่งอั่น
บ่เคยพ้อเคยเห็น
ออกไปเบิ่งน้ำอั่นท่อนี่ก็ขาดรถขนาดเบิกบักแบเบิกมือให้กลับคืนยังสิบุกมาอยู่
อืม
รถคู่ชีพบ่คืนได้ไปบุพู้นอยู่ตีนบ้านพู้น
น้ำล้นถนน
บ่ทัน
กับเลีย
มาเลย
ได้เข้าไปเบิ่ง
กับเลีย
อยากเข้าไปเบิ่งอยู่ มีเวลาบ่บุ ซักเสื้อผ้าไว้ แล้วก็สิไปขอนแก่น
นั่นหอไปติดสั่งให้คราวเดียวนั่น
โอ๊ย ซักแล้ว
มึงสิไปซักอิหยัง
เอามาปั่นผีก็ได้เนาะ
เออว่าซั่นมาปั่น
อ้าวปั่นอยู่เรือนแล้วเดะเดี๋ยวนี้
โอ้
แนวปั่น
ติ
เออ
ในขาไม่กิ๊กปักให้
จักสิหมู่สิพวกไปทางใดนี่ล่ะ
คิดฮอดเรือน
คันเราไปไกลเดะ เราไปเปลี่ยว เราบ่มี
เออ นี่แหละ
อาศัยเดะ ก็อาศัยหมู่ไปนำกันนั่นล่ะ อย่าไปโอ่งปากไปนำหมู่ เว้าตลกแต่นั้นไปนำกัน
ยามไอ้ ยามอันนี้ ยามไปนั่งกินข้าวก็ไปอยู่ แต่ว่าก็บ่กล้ากวนเขาเนาะ ไปหยังก็ดาย ย้านเขาอยากมีเว ก็ย้านเขาแบบว่าอยากมีเวลาคือกันนั่นล่ะ
มีเวลาพักผ่อนว่าติ
ก็เลยไปคนเดียว แม่น ย้าน
ชวนลองเบิ่งนั่นล่ะ
มันหลาไผหลามันว่า
แม่น มันล้าไผล้ามัน มันล้าก็ล้าคือกันเนาะ
แม่น
ห่าลางคนก็อยากพักผ่อนก็สิมาว่าอิหยังมาชวนไปไสอีก ห่าลางคนก็อยากปฏิเสธก็ปฏิเสธบ่ได้หั้นนะ <laughs> ก็เลยแม่น
เราต้องช่วยเหลือเจ้าของซั้นล่ะ
เราต้องช่วยเหลือเจ้าของ
ไปเข้าโรงบาลใดล่ะ
ไปซั้น
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในกรุงเทพบ่
อยู่ในกรุงเทพ
ชูใจไปอยู่ไส
มันชูใจอยู่กับพี่เปา ไอ้ มัน มื้อนั้นเล่นอยู่ใกล้กันพอดี แล้วบัดนี้เห็นโรงบาลก็เลย เออ ย่างไปเข้า อั่น อิหยังเกาะ เขาเอิ้น ยาบำรุงบ่
ยาบำรุง
อืม
เอายาบำรุงให้กิน
ก็เลยไข้ขึ้น
ใช่
ดีขึ้น
แล้วแต่ว่าซื้อวิตามินไปกินนำ
อือ แม่นซื้อไปก็บ่กินคือเก่า
มันสิ อั่น
กินอย่าว่าบ่กินมันบำรุงเจ้าของเจ้าของบัดมัน
ป้องกันภูมิแพ้ได้เดะเอมมันสิป้องกันห่าเที่ยเราแพ้อากาศจั่งซี้
อืม
แม่
อีหลี
อ๋อเอ็มแพ้อยู่เดะ
ใหญ่ว่าแล้ว
แพ้ยามแบบว่า เอ่อ อากาศเย็น
อืม
โอ๊ยบ่คือ
นั่นล่ะเราแพ้
อากาศเย็นมัน
เราเดะ
อากาศตั่วนั้น
เป็น
เทิงคนรถมันหลายเดะแหมกรุงเทพบ่คือเราเดะ
แพ้ อากาศเย็นปุ๊บมาโลดจามน้ำมูก